สวัสดีครับท่านผู้ชมนักปฏิบัติกรรมฐานที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งท่านที่ติดตามเก่าติดตามใหม่ช่องนี้เรานำเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกจิตใจมาพูดคุยแต่เป็นแนวการฝึกปฏิบัติตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้สั่งสอนแนะนำเอาไว้เพราะว่าเราเป็นผู้ที่ฟังหลวงพ่อแล้วเข้าใจความเข้าใจจะนำไปสู่การปฏิบัติและการเข้าถึงได้ง่ายหากเราไม่เข้าใจ เราก็จะไม่สามารถปฏิบัติไปได้โดยง่ายมิหนำซ้ำเราอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายต่อการปฏิบัติก็ได้ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่กรุณาเข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์และการส่งมอบกำลังใจในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ Super Thanks หรือจะเป็นอื่นๆในการส่งเสริมสนับสนุนช่องที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับการเผยแผ่การฝึกจิตใจ การฝึกปฏิบัติต่างๆบนโลกใบนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะวิเศษไปกว่าการฝึกจิตเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยจิต จะทำความดีก็ใช้จิตเป็นตัวคิดจะทำความชั่วจิตมันก็คิดแต่คิดในด้านของอกุศลกรรมก็คือด้านของบาปความชั่วนั่นเองการปฏิบัติตามแนวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้แนะนำสอนเอาไว้นั้นมิใช่ว่าเป็นธรรมะหลวงพ่อฤาษีลิงดำแต่เป็นพระธรรมคำตรัสสอนมาจาก องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสิ้นครับเพียงแต่แนวการปฏิบัติในแต่ละครูบาอาจารย์ท่านจะมีแนวปฏิบัติที่อาจจะแตกต่างกันไปบ้างอันเนื่องมาจากประสบการณ์ที่ท่านปฏิบัติมาแล้ว ผลที่สุดเขาดูกันที่อารมณ์ใจอารมณ์ใจที่เราเข้าถึงจะต้องเป็นไปตามพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงจะเรียกว่าการเข้าถึงสภาวธรรม สภาวธรรมก็มีกันตั้งแต่ในระดับเบื้องต้นโดยใช้กำลังใจน้อยๆมีจิตใจที่ตั้งมั่นในการที่จะมุ่งปฏิบัติความดีถึงแม้เราจะไม่ทราบ ตำราที่ท่านสอนแต่เราได้รับคำแนะนำการปฏิบัติมาจากครูบาอาจารย์ในแต่ละท่าน คลิปที่แล้วผมได้พูดคุยถึงเรื่องราวของผีกับเทวดาท่านอยู่กันยังไงก็อยู่กันเหมือนกับคนที่อยู่กับผีเนี่ยแหละครับอยู่บนพื้นผิวโลกด้วยกันแต่มิติคนละมิติอันเนื่องมาจากกายหยาบของคนมีความหยาบกว่าผีผี มีความละเอียดกว่าคนแต่มีความหยาบมากกว่าเทวดา เทวดาท่านก็มีกายที่หยาบกว่าพรหมแต่มีความละเอียดมากกว่าผีและมนุษย์จะไล่ขึ้นไปตามลำดับอันนี้เป็นความรู้ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ท่านได้มาบอกเอาไว้เราก็นำไปต่อยอดในทางความคิดในการปฏิบัติจิตต่างๆได้ครับ ถึงอาจจะไม่ใช่สาระสำคัญแต่ก็เป็นความรู้รอบตัวรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามแต่สาระจริงๆก็คือการปฏิบัติจิตของเราเพื่อเข้าสู่มรรคผลนิพพานอันดับแรกก็ขอให้เข้าสู่กระแสพระนิพพานก่อน เข้าสู่กระแสพระนิพพานนี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำของพวกเราท่านบอกว่า ตัดสังโยชน์สามได้มีใจปรารถนาพระนิพพานถ้าทำแบบนี้ได้จิตของเราอยู่ในระดับเดียวกับ พระโสดาบันขั้นสัตตขัดตุงคือขั้นต้นและเราก็อย่าไปเมากับเรื่องความเป็นอริยะถ้าเราตั้งใจมุ่งเอาแต่ความเป็นอริยะ มันจะกลายเป็นความหลงจะกลายเป็นความเมาโดยที่ไม่รู้ตัวซึ่งตรงนี้มันจะทำให้จิตของเราไม่สามารถพัฒนาไปสู่การเป็นอริยะจริงๆได้ ฉะนั้นแล้วอะไรที่ไม่ใช่สาระสำคัญวางได้วางนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอย่างเช่นที่มีกระแสกันอยู่ทุกวันนี้เรื่องของพระอนาคามีท่านกลับมาเกิดไหมหรือไม่เกิดแล้วซึ่งในสถาบันการเรียนการสอนนักธรรมในตำราท่านก็ระบุไว้แล้วอันเป็นคำสอนจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสบอกไว้ในพระไตรปิฎกในตำราต่างๆว่าพระอนาคามีท่านไม่กลับลงมาเกิดทีนี้การที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันนั้นบางทีอาจจะมีความรู้สึก เหมือนกันแต่การสื่อสารต่างๆอาจจะขาดความละเอียดรอบคอบก็เลยทำให้สื่อสารกันผิดพลาดก็เป็นไปได้นะครับ ในส่วนตัวของผมแล้วผมก็ไม่ขอกล่าวว่าท่านจะเกิดอีกหรือไม่เกิดอีกเพียงแต่ผมขอพูดในมุมมองของผมเองนะครับเพื่อที่จะไม่อยากให้ มีความขัดแย้งกันเพราะว่าการขัดแย้งกันเนี่ยมันเป็นมานะนะครับมานะนี่หลวงพ่อบอกว่าไปนรกกันทั้งคู่จริงๆแล้วในความถูกต้องต่างๆต้องว่ากันตามตำราที่ท่านร่ำเรียนกันมาในความเป็นจริงเราไม่สามารถจะพิสูจน์อะไรได้เลยซึ่งมันก็เหมือนกับในเรื่องของอจินไตยเถียงกันไปเถียงกันจนตายก็ไม่สามารถหาคำตอบได้นอกเสียจากว่าเราต้องปฏิบัติ การปฏิบัตินั้นเราเริ่มปฏิบัติตั้งแต่ขั้นต้นขึ้นไปครับและสิ่งใดที่ไม่ใช่สาระสำคัญจำเป็นต่อการปฏิบัติเราวางได้เราก็ควรวางครับเพื่อเป็นการลดความขัดแย้งกันในสังคม อย่างน้อยที่สุดเราก็เป็นพุทธศาสนิกชนเหมือนกันกราบไหว้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์เดียวกันมีใจปรารถนาในการปฏิบัติความดีเหมือนกันเพียงแต่ความรู้ความเข้าใจการเข้าถึงแต่ละคนนั้นไม่เสมอกันก็ต้องมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปบ้างอันนี้ก็ต้องอย่าไปถือผิดถือถูกถ้าจะเอาผิดเอาถูกกันจริงๆต้องเข้าไป control ควบคุมในระบบการเรียนการสอนที่เป็นทางการและผู้ที่เรียนจบออกมาแล้วก็นำออกมาเผยแผ่ตามความเป็นจริงในตำราผมว่าอันนี้น่าจะดีกว่าที่จะมาเถียงกันในระบบรอบนอกซึ่งมันไม่ได้ก่อประโยชน์เลยมันมีแต่ผลเสียส่วนพระสงฆ์ที่นำออกมาเทศนาภายนอกนั้นหากตู่พระธรรมคำสอนหรือสอนแนะนำในการปฏิบัติให้เข้าใจแบบผิดๆนั้นในส่วนตัวผมผมมองว่า ไม่เหมาะ คลิปวันนี้เรามาคุยกันในเรื่องมโนมยิทธิบ้างสำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิแล้วนะครับลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็คงจะมีหลายท่านที่ได้มโนมยิทธิแบบครึ่งกำลังบ้างเต็มกำลังบ้างผมก็ขออนุโมทนาจิตครับแต่ถ้าท่านได้แล้วแต่ท่านลืมขั้นตอนนี้มันก็ดูจะแปลกๆนะครับ ไม่เป็นไรครับเห็นว่ามีประโยชน์ผมเลยนำมาทำคลิปแบบเฉพาะกิจนี้อีกครั้งหนึ่งสำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิแล้วเนี่ยก่อนที่ท่านจะฝึกมโนมยิทธิหรือท่านจะใช้วิชามโนมยิทธิที่หลวงพ่อสอนไว้เนี่ยอันดับแรกเลยเราควรจะ ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาก่อน หลังจากสวดมนต์ภาวนาแล้วจะอาราธนาศีลก็ได้ไม่อาราธนาก็ได้แต่จิตของเราจะต้องทรงศีล และต้องทรงจริงๆทรงอย่างบริสุทธิ์ เสร็จแล้วเราก็มาฝึกกรรมฐานในแบบของมโนมยิทธิเราทำตามลำดับขั้นตอนที่หลวงพ่อสอนไว้ หลังจากที่ท่านภาวนานมพทะเรียบร้อยแล้วมาใช้วิปัสสนาญาณก็คือการพิจารณาโลกความเป็นจริงกฎของอนิจจัง แล้วใช้อารมณ์ตัดคือไม่เห็นความดีของร่างกายไม่เห็นความดีของโลก ไม่นิยมสวรรค์ไม่นิยมพรหมมีจิตต้องการเพียงจุดเดียวคือพระนิพพาน หลังจากใช้วิปัสสนาญาณใจของเรามันละมุนแล้วยอมรับกฎของอนิจจังแล้วอารมณ์ตัดได้แล้วเราจึงค่อยใช้กำลังใจจะไปกราบใครล่ะครับอ่าอย่างท่าน เอฟ ซี ที่สอบถามเข้ามาต้องการที่จะไปพบท่านพญายมใช่ไหมครับถ้าจะไปพบท่านพญายมหลังจากที่ปฏิบัติตามนี้แล้วหลวงพ่อบอกว่าควรจะออกไปกราบพระก่อน กราบพระก่อนหรือกราบครูบาอาจารย์ก่อน แล้วทดสอบกำลังใจของเราจิตของเราสามารถเห็นดินแดนพระนิพพานได้ไหม เมื่อเห็นแล้วสามารถเข้าไปในดินแดนพระนิพพานได้ไหม ถ้าเห็นได้เข้าได้ นั่นแสดงว่าอารมณ์จิตของเราในขณะนั้น เฉพาะในขณะนั้นนะครับ เป็นอารมณ์เดียวกับพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป เป็นอารมณ์แบบพระอริยเจ้าแบบชั่วคราวยังไม่ถาวร เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์จิตของเราจะไม่ทรงตัว เราจะทรงตัวได้เฉพาะเวลาก็คือการปฏิบัติมโนมยิทธิ อันนี้ไม่เป็นไรครับ ถ้าเราฝึกมโนมยิทธิบ่อยๆ จิตของเรามันจะจดจำสภาวะทางอารมณ์แบบนี้ หลังจากออกจากมโนมยิทธิมาแล้ว จิตมันจะวางหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ แต่ไม่ใช่ตัด ถ้าตัดนี่เป็นพระอรหันต์ ไม่ว่าจะเป็นรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส โทสะ โมหะ มานะต่างๆ ที่มันมากระทบเรากับจิตเราเนี่ย จิตของเรามันจะไม่รับทั้งหมด มันจะรับเป็นบางส่วน เพราะว่าเรายังไม่เป็นอรหันต์ รับแล้ววาง รับแล้ววาง รับน้อยบ้าง รับมากบ้าง ขึ้นอยู่กับสติสมาธิที่เราฝึกปฏิบัติมา นี่แหละครับ ผลดีในการฝึกมโนมยิทธิ หรือการฝึกวิชาสามต่างๆ มีประโยชน์ครับ มีประโยชน์ในการช่วยส่งเสริมเป็นปัจจัยหนึ่งครับ ที่จะทำให้จิตของเราลดและตัดกิเลสได้ไวขึ้น ไวกว่าสุขวิปัสสโก เอฟ ซี ของเราก็คงจะทราบแล้วนะครับ การปฏิบัติมโนมยิทธิเนี่ยควรจะไปตามลำดับขั้นตอนแบบเดียวกับที่หลวงพ่อแนะนำเอาไว้ สิ่งที่หลวงพ่อแนะนำตามลำดับเนี่ยมีนัยยะ แต่หลวงพ่อไม่อธิบายมาก ก็คือการที่จะไปกราบพระก่อนเนี่ยจิตของเรามันจะทรงพลัง ทรงจริงหรือไม่จริงก็ไปดูดินแดนพระนิพพาน ถ้าดูได้เข้าได้แสดงว่าจิตของเราในขณะนั้น มันทรงกำลังแบบเดียวกับพระอริยเจ้า แล้วจึงค่อยไปสถานที่ต่างๆที่เราต้องการ จะไปกราบท่านพญายมก็ไปกราบท่าน ไปแล้วก็ต้องให้เกิดประโยชน์ด้วย ประโยชน์อะไรคงไม่ต้องบอกนะครับ ในเมื่อเราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ที่สำคัญก็คือได้วิชามโนมยิทธิไปแล้วคงไม่ต้องพูดอะไรกันมาก ไม่ต้องไปย่ำตอกพูดในเรื่องของกอไก่สำหรับท่านที่ได้แล้ว ส่วนท่านที่มีความสนใจในการที่จะฝึกมโนมยิทธิในช่อง YouTube เนี่ย หลวงพ่อท่านก็มีอยู่ตามช่องต่างๆแล้ว ไปค้นคว้าค่อยๆฝึกกันดู หรือถ้ายังไม่เข้าใจก็ลองไปดูคลิปไลฟ์สดเก่าๆที่ผมได้ทำการไลฟ์สดเอาไว้แนะนำเอาไว้แบบง่ายๆนะครับ ก็ลองไปปฏิบัติกันดู ทุกคนสามารถปฏิบัติได้ครับ แต่ผลจะถึงสำเร็จแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วย หลวงพ่อบอกว่าขึ้นอยู่กับอำนาจบุพกรรม แล้วก็กำลังใจของแต่ละคน อันนี้สำคัญมาก ขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดติดตาม และการส่งมอบกำลังใจในแบบต่างๆ ก็ขอฝากไว้ครับ การจะเรียนรู้การจะฝึกอะไรนั้นไม่เท่ากับการเรียนรู้จิตของตัวเองและฝึกจิตของตัวเอง ให้ถอยออกจากอุปกิเลสทั้งหลายก็คือกิเลสที่มีอยู่ในจิตของเรามีอะไรบ้าง สาธยายกันไม่หมดแน่ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีความโชคดี มีความสำเร็จทั้งทางโลก มีความสำเร็จทั้งทางธรรม สวัสดีทุกท่านครับ